นานมากแล้วนะ จริงๆเอางี้ หนูอยากได้แชร์แม่ใครแชร์ให้หนูครบสามแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยเดี๋ยวหนูโอนให้นะคะ เธอเธอเป็นผู้ชายน่ะเธอไม่ต้องกลัวเลย ฉันจะบอกให้ ประเทศไทยของจำนวนประชากร เธอเป็นผู้ชายเธอไม่ต้องกลัวเลย เขาบอกเลิกเธอเธอก็ทำไงอ่ะ เลิกกันแล้วครั้งหนึ่งก็ต้องมีครั้งต่อไปอะเธอ เธอหาใหม่เลยเชื่อเจ๊ผู้หญิงเยอะมาก และผู้ชายเนี่ยมีน้อยลงทุกวันทุกวันเดี๋ยวเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นอะไรไปบ้าง นะเธอไม่ต้องกลัวเธอเป็นผู้ชายเธอบอกเจ๊บอกเธอได้เลยว่าเธอหาง่ายมากทุกวันเนี้ย เออ จริงไหมถูกต้องไหมประเทศไทยประชากรทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดสิบล้านคนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายสามเท่านะเธอนะ อืมเธอไม่ต้องกลัว คนเราเลิกกันครั้งหนึ่งครั้งต่อไปก็ต้องเลิกกันอีกแล้วมันสบายใจไหมล่ะมันก็ไม่สบายใจ เออแฟนเธอบอกเลิกเธอหาใหม่เลยแต่ก่อนที่จะหาแฟนใหม่เธอสร้างอาชีพของเธอก่อน ให้เลิศก่อน ให้ปังก่อนเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็มองผู้ชายว่าโอ้ทำงานอะไรวะทำอาชีพอะไรวะเออเนาะเงินเดือนเงินดาวเท่าไหร่วะ เออ นั่นแหละเลิศนะจริงๆ อืมเป็นจริงนี่เรื่องจริงนะเธอชะนีบอกเลิกอย่าไปแคร์ค่ะ เออ นะไม่เป็นไร นะสู้ๆนะคะ เธอเป็นผู้ชายเธอยังกลัวอีกเหรอ กระเทยนี่กลัวยิ่งกว่านะ ทุกวันนี้กระเทยกินกันเองแล้วนะรู้เธอรู้ไหมเออ เธอรู้ไหม ผู้ชายมาตอนผู้ชายไปอีกเธอถ้าเธอเป็นผู้ชายเนี่ยเจ๊บอกได้เลยเธอมีแฟนง่ายมาก ผู้หญิงเยอะแยะมากมาย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอถูกรางวัลที่หนึ่งนะเธอได้เลยแฟนอะแฟนใหม่เลยอะ เออเลิศ เธออย่าลืมซื้อเลขเจ๊ล่ะเก้าเจ็ดนะ เออเดี๋ยวเธอถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ เอออย่าลืมมาแบ่งให้ฉันสักสองหมื่นก็แล้วกันถูกต้องหกล้านอะ โอเคไหม เลิศเนาะ เออ <laughs> นะ เออ โอเค พูดซะเห็นภาพเลยนี่เรื่องจริงนะ ทุกวันนี้มานั่งคิดโอ้โหผู้ชายอ่ะใครเกิดมาแบบยังคิดว่าเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบโคตรจะสบายเลยนะชาติปีเนี้ย จริงๆ ประชากรทั้งประเทศเนี่ยผู้หญิงเยอะมากกว่าผู้ชายสามเท่าเลยนะเธอเป็นผู้ชายเนี่ยเธอไม่ต้องกลัวเลยเธอหาแฟนได้ยากง่ายมากเขาไม่งั้นเขาจะมี เขาจะผู้ชายเขาจะมีเมียคนคนหนึ่งสามคนสี่คนเหรอเธอเพราะว่าผู้หญิงเยอะ ถ้าเธอแฟนบอกเลิกเนี่ยเธอไม่ต้องกลัวเธอสร้างเธอทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานเลยเธอสร้างเงินเดือนเงินดาวสร้างฐานะเธอเลยเดี๋ยวก็ผู้หญิงก็เข้ามาเองแหละเธอเธอไม่ต้องกลัวนะ อันนี้เจแนะนำนะลูกนะถ้าเธอถามเจเจก็แนะนำเธอแบบนี้แหละ นะ เออ งวดนี้ชอบเก้าค่ะชอบเก้าค่ะชอบเก้า นะคะชอบเก้ามาก เออได้มาสามใบพูดต้องพูดว่าใบนะห้ามพูดว่า ห้ามพูดว่าสิบคูณสิบอะไรงี้ไม่เอานะ ใบละแปดสิบนะ อืม อันหมดเอาก็ไม่ต้องซื้อเจ๊เป็นคนหนึ่งนะถ้าเลขไหนซื้อไม่ได้เจ๊ก็ไม่ซื้อ นะคะ อืมก็ถือว่าดวง นะคะ อ่ะไปแล้วนะ อันไวมากค่ะแม่ อ่ะโอเคค่ะเลขธูปห้าสามเจ็ดรัฐบาลไทยงวดนี้เจ๊วิเคราะห์เจ๊คำนวณเจ๊ดูจากสถิติแล้วเจ๊ชอบเก้ามากเก้าหนึ่ง เก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดจบ นะคะปิดหมดแล้วค่ะเอออ่ะ นะคะ ทำไงได้เนาะ อ่ะจะเอาเงินเขาอะก็ไปว่าเขาไม่ได้อีก สวัสดีค่ะแม่ล้างหน้ามาแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะเดี๋ยวรอคนดูก่อน สวัสดีค่ะแจ้งเตือนช้ามาก นะคะ แจ้งเตือนช้ามากขอร้องเหอะพี่นะ Facebook จ๋า เออ Facebook เป็นใจกันหน่อยนะคะ Facebook จ๋า พรุ่งนี้เขาจะรวยกันนะคะเปิดการมองเห็นให้หน่อยได้ไหมคะ เออ Facebook เจ้าค่ะ ใครเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์ให้เจ๊คนละตัวหน่อยด่วนๆเลยแม่ เอาสิเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ Facebook จ๋าเปิดการมองเห็น Facebook จ๋าตัว เอง เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะอ่ะใครเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์ทักทายเจ๊หน่อยนะ ส่งอะไรมาก็ได้เออด่าก็ได้ไม่ได้ว่า ชินแหละ นะคะก็ มันมีหลาย ไม่อยากพูดแล้วนะเอาจริงๆเจ๊ไม่อยากพูดแล้วนะคะ เรื่องเลขเรื่องอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราไม่อยากพูดแล้ว นะคะมันเหนื่อยแล้วอะมันเหนื่อยอะ โอ๊ย จำคนนี้ได้ คุณชัยนรงค์เดี๋ยวเจ๊โอนตังให้นะลืมลืมลืมค่ะลืมยังไม่ได้เข้าไปดูเพจเลย อ่ะแชร์ให้หน่อยสวัสดีนะคะสวัสดี เจ็ดพัน ท่าน Facebook ก็อย่างที่เห็นโดนปิดกั้นมหาศาลเลย นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยนะใครเข้ามาแล้วแชร์ให้เจ๊หน่อย แชร์เอาบุญเอาทานก็ได้ ใครอยากทำบุญนะคะแชร์ให้เจ๊ได้ นะคะแชร์ให้เจ๊ได้ นะคะอ่ะโอเคไม่รู้ว่าคนดูจะได้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้คาดหวังว่าคนดูจะเยอะ มากมายมหาศาลขนาดขนาดไหนเพราะว่า เจตั้งใจมาให้ เลข เจก็จะจะทำหน้าที่ ในการแบ่งปันเลข ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะหวังให้คนดูเยอะแยะมากมายอะไร ตั้งใจมาแล้ว นะคะ เออคนดูจะเท่าไหร่ไม่สำคัญ นะคะอ่ะก็รอให้เข้ามาให้เต็มที่ก่อนเนาะ สักพักหนึ่ง นะคะอ่ะขอคนละแชร์ก็ยังดีสองสามแชร์ก็ได้นะคะแล้วแต่จะอยากทำบุญเลยใครสามแชร์ก็ขอให้ถูกรัฐบาลไปเออเปิดการมองเห็นให้กับ Facebook หน่อยให้กับเพจหน่อย นะคะหลายๆคน คืองวดที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเจ๊โดนโจมตีเยอะมาก โจมตีกระทั่งว่า โจมตีกระทั่งว่า งวดที่แล้วเจ๊ไม่ได้จุดธูปนะ พอไม่ได้จุดไปงวดหนึ่งคนก็ถามเลยเจ๊ทำไมเจ๊ไม่จุดธูปบอกอ๋อพอดีว่าเจ๊โดนกระแสลุมกระแสตอมเยอะแยะมากมายเลยเราก็ตัดข้อกล่าวหาดราม่าไปก็คืออ่ะดิฉันไม่จุดก็ได้ เออ นะคะก็ไม่จุดก็จบก็แค่นั้น นะคะพอมางวดนี้อ่ะเจ๊ขาเลขธูปมายังคะเจ๊ขามาหรือยังเลขธูปอ่ะ เราก็จุดให้พอจุดให้แล้วก็มีดราม่า ไปเห็นดราม่าตามโซเชียลต่างๆบอกว่าจุดทำไม เออจุดให้เลขอั้นเพิ่มเยอะขึ้นหรอเราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะให้มันไปอั้นหรืออะไร เจ๊จุดให้กับสมาชิกเพราะว่าเจ๊มีกลุ่ม เจ๊ไม่ได้มีหน้าเพจอย่างเดียวนะคะเจ๊มีสมาชิกในกลุ่มหลายร้อยกลุ่ม นะคะ เจ๊ต้องจุดให้กับสมาชิกอยู่แล้วจริงๆอ่ะเราจุดกันมาหลายงวดเป็นร้อยงวดแล้วมั้ง แต่ไม่เคยมีปัญหานะมันมีปัญหามันมีดราม่าในยุคนี้มามาประมาณเดือนสองเดือนนี้เอง นะคะเราก็เข้าใจว่าเพราะอะไรแต่เราไม่พูดแล้วอ่ะโอเค พิมพ์รวยๆเลยค่ะแม่พรุ่งนี้เราจะได้รวยๆกันนะ เจ๊จุด ลงให้สมาชิกในกลุ่มแล้วใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มไม่ต้องกลัว เราแบ่งปันอยู่แล้วนะ อ่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์หน่อย อ่ะใครแชร์พรุ่งนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงแม่ เออรัฐบาลลงแล้วนะใครอยากได้ก็ ให้เข้าไปเอาในกลุ่มเอานะคะเจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้วจะมีแอดมินคอยบริการระหว่างพิมพ์รวยๆเลยค่ะ นะคะพิมพ์รวยๆเลยค่ะ พิมพ์รวยๆเลยค่ะแม่ เอาไม่ค่อยโฟกัสเลยโฟกัสหน่อย เอออ่ะ โฟกัสนิดหนึ่ง นะโฟกัสนิดหนึ่ง ชัดไหมคะชัดไหม ชัดไหมแม่ ชัดบอกชัดนะ กราบสวัสดี หนึ่งหมื่นสองพัน ท่านนะคะเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะมีคนกดเพจนี้มีคนกดถูกใจเพจ แปดแสน กว่าคนและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน คนนะคะ นะแม่ สวัสดีทุกท่านเลยใครเข้ามาแล้วนะคะยินดีต้อนรับอภิมหาเศรษฐีทุกท่านเลย พรุ่งนี้ขอให้รับโชคใหญ่ๆกันนะ ขอให้มันหมาน นะแม่ เอออ่ะ อ่ะไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะนะ เราทุกคนเข้าใจอยู่ว่า ใครๆก็อยากถูกหวยอะตัวเจ๊เองเจ๊ก็อยากถูก นะคะตัวเจ๊เองเจ๊ก็อยากถูกนะ ไม่ใช่ว่าเจ๊ไม่อยากถูกเจ๊ก็อยากถูกค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกเลขอะไรเราก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่ดราม่า นะคะต้องย้ำบ่อยๆว่าไม่ดราม่านะคะ ไม่ดราม่านะคุณแม่ ต้องบอกว่าห้ามดราม่านะคะ หนูจุดของหนูมาปีสองสองปีสามปีแล้วนะคะ เออ ปล่อยปล่อยหนูไปสักคนเถอะแม่เอ้ยอย่าโจมตี <laughs> ปล่อยปล่อยหนูไปสักคนเถอะแม่ นะปล่อยปล่อยหนูไปสักคนเถอะนะ อย่าถือสาอะไรหนูเลยนะแม่นะ เออปล่อยปล่อยหนูไปหน่อยเถอะปล่อยปล่อยหนูไปสักคนเถอะอย่า อะไรกับหนูเลย อืม หนูก็หาเช้ากินค่ำ อืมหาเช้ากินค่ำแม่เอ้ย นะอย่าอะไรกับหนูเลยปล่อยปล่อยหนูไปเถอะให้หนูจุดหนู อะไรเหอะ นะแม่ แต่หนูมั่นใจนะว่างวดเนี้ย หนูชอบเก้ามากหนูว่างวดนี้มีเก้า ไม่รู้สิหนูชอบเก้าอ่ะ และหนูก็ให้ไปนานแล้วด้วยเจ็ด แต่หนูขอเจาะเพิ่มอีกสองตัวนะไม่รู้ว่าใครเห็นหรือยังแต่ในกลุ่มเห็นหมดแล้วนะ เออปล่อยปล่อยหนูไปเถอะแม่ อย่าถือสาหนูเลย นะแม่นะอย่าถือสาหนูเลยปล่อยหนูไปเถิด เออทำยังกระแม่นอะไรมากมายเลยไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นเลยแม่อ่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นหกพันท่านนะคะใครเข้ามาแล้วยังไงฝากแชร์หน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เออปล่อยปล่อยหนูไปเถอะแม่ หนูให้นานมากแล้วนะคะหนูจะบอกว่าเลขที่หนูให้เนี่ย หนูให้นานมากแล้วนะ จริงๆเอางี้ หนูอยากได้แชร์แม่ใครแชร์ให้หนูครบสามแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยเดี๋ยวหนูโอนให้อะ แจกติ๊บก่อนแจกติ๊บ แชร์สามแชร์ครบแล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยเดี๋ยวหนูโอนให้เลยสดๆหน้าไลฟ์สดเลยค่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เพราะว่า Facebook เนี่ยหนูเสียเงินยิง ad ไปเยอะมาก ยิงไปหมดห้าหมื่นยิงไปหมดเป็นแสนไม่ได้เรื่องเลย มันต้องให้คนช่วยแชร์มันถึงจะได้ นะคะ เอาจริงแม่หนูหนูให้จริงนะ ใครแชร์ครบสามแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาอ่าส่งหมายเลขพิมพ์หมายเลขบัญชีธนาคารขึ้นมาเลยเดี๋ยวหนูโอนให้เลย เออ ไปเสียเงินให้กับ Facebook ไม่ได้เรื่องเลยนี่ให้คนกันเองดีกว่า จริงๆให้คนกันเองดีกว่าแม่ แชร์ครบสามแชร์ขอความซื่อสัตย์ขอความจริงใจถ้าคิดว่าตัวเองแชร์ครบแล้วพิมพ์ขึ้นมา เออ หนูพูดเรื่องจริงหนูเสียเงินยิง ad โฆษณา Facebook ไป เป็นแสนอะไม่ได้เรื่องเลยจริงๆหนูให้คนช่วยแชร์ดีกว่าแจกเงินกับคนที่เขาแชร์ดีกว่าเสียเงินให้กับคนที่เขาแชร์ให้เราดีกว่าเลิศกว่านี่เรื่องจริงอะมาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะ อมรรัตน์หนูไวมากลูกอมรรัตน์ขาหนูนี่เจ้าประจำเลยนะลูกแม่จำได้นะลูกนะโหหนูหนูนี่เจ้าประจำหนูขาไวมากเลยลูก อ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะสวัสดีสองหมื่นท่านค่ะ มา สวัสดีสองหมื่นท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วเจ๊ฝากแชร์หน่อยนะขอบพระคุณมากค่ะใครรอเลขสูตรเข้าไปขอแอดมินได้เลยเจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้ว นะคะขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าเลขที่เจ๊จุด ไปตรงกับใครต้องกราบขออภัยด้วยไม่ได้มีเจตนารมณ์จะไปกลั่นแกล้งนะคะไม่ได้มีเจตนารมณ์จะไปแกล้งใครหรือว่าไป อะไรใครนะ เราจุดของเราแบบนี้มานานแล้วยังไงเจ๊ก็ต้องจุดให้กับสมาชิกเพราะว่าเจ๊มีสมาชิกในกลุ่ม เขาขอเจ๊ก็ต้องจุดไม่งั้นจะมีกลุ่มไว้ทำไมคะถูกต้องไหมเออ นะคะเขาขอเราก็ต้องจุดแล้วอ่ะเราต้องทำให้สมาชิกเราอยู่แล้ว เจ๊ก็จุดของเจ๊มาแบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วแต่มีงวดที่แล้วนี่ไม่ได้จุดก็คือมันเกิดกระแสดราม่าเยอะมากเราก็เลยเบรกไว้ให้อ่ะใคร อ่ะบางคนไม่ได้แชร์แต่พิมพ์หมายเลขบัญชีอันนี้เรารู้นะอันเนี้ยโป๊ะแตกไม่ได้ เออเจ๊เสียเงินยิง ad โฆษณา Facebook อ่ะยิงยิง ad เพจอ่ะเยอะมากนะทุกคนเชื่อไหมเพราะว่าเฟซอาเพจเพจเราโดนปิดกั้นหนักมาก เออก็เลยเสียเงินไปเป็นแสนอะก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลย เออต้องอาศัยให้คนช่วยแชร์แจกเงินคนแชร์ดีกว่า เข้าท่าก็อีก สวัสดี สองหมื่นสามพัน นะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ สวัสดี สองหมื่นสี่พัน ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยเลขที่อยู่ด้านหน้าเป็นเลขธูป แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ของวันพรุ่งนี้นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น นะคะสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโอเครู้เรื่องรู้กันนะโอเค เรารู้เรื่องรู้กันนะแม่นะหนูไม่พูดเยอะนะอ่ะเลขที่อยู่ด้านหน้าเป็นเลข แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่อ่าหนึ่ง พฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ห้าสามเนี่ยเราเจ๊จำตลอดชีวิตเลยนะเชื่อไหม เพราะว่าประสบความสำเร็จมากเลยงวดเก้าห้า เก้าสามห้าเนาะสามตัวตรง นะคะ อ่ะใครแชร์แล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยเดี๋ยวโอนเลยคนแรกมาลูกมา ให้ขี้เกียจไปเสียเงินยิงแอดโฆษณาละไม่ได้เรื่องแจกเงินให้กับให้เงินที่เขา แชร์ให้เราดีกว่าช่วยเจ๊ดีกว่าอ่ะ ไม่เป็นไรนะทุกคน เออ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะจะสามหมื่นแล้วโอ้ยงวดนี้สามหมื่นแล้วพอเลยจริงๆ เพราะว่าต้องเข้าใจด้วยเดี๋ยวนี้ Facebook ก็ปรับเปลี่ยนอะไรของเขาว่าใช่ไหม ปรับเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้นะคะเวอร์วังไปอีก คนแรกมาเดี๋ยวโอนเลย งวดนี้สามหมื่นแล้วพอเลยจริงๆ มาเลยมาใครเอ่ย ห้าแชร์แล้วค่ะโอเคขอบคุณค่ะบางคนเขาก็แชร์ให้เรานะบอกว่าเจ๊หนูแชร์ให้นะหนูไม่เอาตังค์หรอกเออสองร้อยก็ดีเออเลิศ อ่ะ งวดนี้หนูให้แค่นี้นะ มีเลขธูปและหนูฟันเจาะให้แค่สาม ใครว่าเยอะเชิญเลยนะคะไปหน้าเลยตามคนอื่นได้นะ เออใครบอกแม่วันนี้เลขแม่เยอะจังเลยไม่เป็นไรค่ะ นะคะถ้า เอาจริงนะต่อให้คนเขาชอบอะเลขเยอะแค่ไหนเขาก็ซื้อ นี่เรื่องจริง แม่เลขเยอะจังเลยแต่หนูชอบทุกตัวเลยหนูจะซื้ออ่ะ นะฮะ ไปหน้าเลยตามคนอื่นได้นะ